เกิดอะไรขึ้นครับอยู่ๆก็มี YouTube วิ่งกันมาเป็นแถวๆนะฮะมาที่โดมนะครับผม มาทำอะไรกันนี่ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ต่อแถวยาวไปถึงจำปาดงแล้วตอนนี้
อุ้ยไปเข้าแถวเฮ้ย
ถ้าใครไม่เข้าแถวไม่ได้นะหมดสิทธิ์
ไอ้ตัวเล็กนั่นก็ได้กับเขาป่ะน่ะ
<laughs> อ้าว
เออ โอ้ได้กับเขาไม่ได้ค่าแรงมันน่ะ
บ่อยากได้แล้ว เอฟ ซี เอาหายสายหัวลุด
อ๋อเขาเขาให้รวมเลยบ่
คิวป้าเอาสายเลยนะคะ ตัวเล็ก
เอาคิวแม่กำใจมา
ก็ให้ตัวเล็กมาเข้าคิวแทน
โอ้คิวแม่คำสายบ่
เอ้ย
โอ้ ย
มีตัวแทนว่าได้เข้าคิวเด้อ
นะวันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพเนาะนะครับ
ไหนล่ะตัวเล็กน่ะอยู่ไหน
ว่าได้เข้าคิวเด้อ
นะให้พวกเราได้
มาแล้วเข้าคิวรอเลยโอ
นะรำแก้บนให้นะครับผมนะสองเจ้าภาพสองงานนะครับผมนะฮะ
้ เข้าเข้าแล้วแต่เลยแล้วเลยคิวแล้ว โอ้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่นะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ที่ให้
เอฟ ซีใจบุญนะครับ
พวกเราได้ ค่าขนมกันนะทุกคน
หนูแอนดีใจจนน้ำตาไหลเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ
ไม่รู้ค่ะอันนี้ <laughs> ต้องถามต้องถามเจ้าของงาน
โอ้โหคนเสื้อเขียวโชคดีมากเลยนะเนี่ย
ฮะ
คนเสื้อเขียวไง
เฮ้ย
ไม่ได้มาหลายเดือน
เขียวอยู่คนเดียว
มาครั้งแรก รับโชคสองชั้น
มา มาเออมาครั้งแรกในรอบหลายเดือนเออนานๆมาทีโชค
นานๆมาที
ได้สองชั้นเลย
ดีสองชั้นเออ
เอาหกชั้นเลย
หกชั้น
<laughs>
ทำไมเอาเยอะแท้
ถูกใจแอดเบนมากเลย
แอดมินมาให้เข้าคิวให้อีเบะแล้วไปกินขนมใช่
<laughs> นั่งกินไอติม
ก็ให้มาหาของคิวหายถามเออ
โอ
เออเขาตก้ลงกันแล้วไงยายหลานอ่ะ
ย
ก็เลยตกรอบเลย
เออเขาเขารอให้แล้วเขารอให้แล้วแต่ไม่ไม่มาสักทีแล้ว
<laughs>
เขาเหนื่อย
ทีนี้น่ะ
เขาก็เลยตกรอบไปเลย
เขาอยู่ก่อนเพื่อนเลยแต่ไม่ไม่มาสักที
ก็บอกว่าแอดมินน้อยไปเข้าคิวให้แม่หน่อย เดี๋ยวแม่จะไปเอาเงิน
อ่า อ่า
แม่ช้าเขาก็เลยมาเข้าคิวให้
อ่า <laughs>
ไปการวัน บอกตั้งแต่ล
วันนี้โชคดีตรงที่
ตรงที่
ฝนก็เริ่มซาไง
ใช่โอ้ตอน
ตอนที่เราเริ่มรำเนาะเริ่มมีการแสดงอ่ะ
ตอนแรก
ตอนแรกมัน
แรกๆเหมือนจะไม่หยุดเลยนะ
มันมีท่าทีว่าจะไม่หยุดเลยนะครับมันคือแบบมันสม่ำเสมอนะฮะคือหนักสม่ำเสมอมานานหลายชั่วโมงมากนะฮะ
ใช่ใช่
พอถึงการแสดงเริ่มรำเริ่มอะไรก็อ้าวฝนค่อยๆซาโชคดีจริงๆเนาะนะครับ
อือฮึ
ฮะ
เป็นเรื่องดีเรื่องดี
ให้แม่
ล้างล้างได้จ้อยก่อน แอดไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะนอกจากเราจะได้รับทรัพย์จากการรำแล้ว
วันวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าพ่อค้าไอศครีม
ฮะ
จะถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยเพราะว่า
มันไม่ได้ร้อน
มันไม่ร้อนนะมันไม่หมดสักทีไม่ได้กลับ
ตักยังไงก็ไม่หมด
ไม่หมดเขาก็ไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ยเพราะ
สักที
ใช
ฉะนั้นเราต้องช่วยกันกินนะฮะคุณผู้ชม
่
เฮ้ยช่วยกันกินเลยเหรอ
หมดไปแล้วหนึ่งถัง
โอ้โห
เหลืออีกสองถังนะฮะ
โอ้
ฮะ คุณหลายแท้
งาน
บ้าเดเอ็นเอาเลย
โอ้ อ่ะขอเป็นโคนแล้วกันฮะ หนึ่งอันครับผม
เอาถ้วยใหญ่ๆมาใส่เนี่ยเป็นอย่างเห็น
ไม่
<laughs>
ผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยเลย
โบเมน
อยู่ใกล้ๆนะถ้วยใหญ่มาตักเลยไปแช่ไว้เลยไป
ใช่ใช่ เข้าฟีด
แต่เรานะมันอยู่ไกลกว่าจะถึงเงินแสนมันจะหายหมดแล้ว
อันนี้มีมีรสชาติอะไรบ้างครับพ่อค้า
ละลาย ใช่ใช่อะ
แค่รสกะทิ
อ๋อเป็นไอศครีมกะทินะฮะ
ไอศกรีมกะทิโบราณไหมคะ
อ๋อก็ใกล้หมดแล้วทางนี้น่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
อ๋ออันนู้นก็ใกล้แล้ว
ทางนั้นก็เหลือครับ
ไหนไหนตักให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวไหนดูหน่อย
ฮะ
อ๋อครับผมปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ขายอยู่บ้านเราเนี่ยนะครับ
อ๋ออยู่โซนโซนนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออโซนนี้วิ่งวิ่งโซนนี้เลยใช่ไหม
อ๋อครับผมนะครับ ครับครับอืมนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงมั่งคะกิจการ
โหนี่ไงไข่ที่ทางเจ้าภาพนำมาแก้บนร้อยห้าสิบแผง
เรื่อย
ใจดีสายบุญ
โอ้
ใจนะคะช่วย
เจ้าภาพ ไม่ได้เอากลับเลยใช่ไหม
อ๋อ
เอฟ ซี
ติดต่อได้
ถามนางย่าชีเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามยาชินะฮะว่าไข่เนี่ยทางเจ้าภาพจะให้ดำเนินการอย่างไรต่อเนาะคุณผู้ชมนะฮะ
ใกล้ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บริเวณใกล้
มอบให้กับทาง
อ่า
โรงเรียนเนาะ
ใช่ใช่นะหลายงานที่มีการรำแก้บนไข่เยอะๆเนี่ยนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปด้วยเลยเนาะ
ทางเจ้าภาพก็บอกว่า
ๆใช่
นะช่วยเป็นสะพานบุญต่อนะมอบให้กับทางโรงเรียนเนาะนะฮะเราก็นำไปมอบให้สามสี่โรงเรียนที่อยู่นะรอบๆนี้นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ไม่ไหวนะ
อ่ะได้เวลาเสือกินแซบกับไอติมแล้วนะฮะ
เอาอีกแล้วนะ
โอ้แต่กล้องเครื่องเราไม่มีกล้องหน้า
เสือ เสือยก
เครื่องเราไม่มีกล้องหน้า
เฮ้ยมันกลับกล้องไม่ได้
ไม่ได้อ่ะแม่ทินฝากถือหน่อย ฝากถือหน่อย เสือจะกินไอติมหน่อย
มา
แล้วให้กินให้ดูเลยบ่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
<laughs> กินอย่างแซ่บเลยเนาะป๊า
รัวรัว
อืมอร่อย
ด มันอร่อยแล้วกินแบบ
ใช่ไหมรสชาติโอเคไหม
ต้อง
รสชาติดีมากอืม
ต้องอ้าปากใหญ่ๆเลยเนาะ
โอ้แอดเสือบอกว่าโอมาก
อร่อยแล้วแล้วปกติ
คุณค่ะ
วันหนึ่งขายได้กี่ถังอะไรยังไงครับรายได้ของเราที่เราทำกิจการเนี่ยฮะ
อ๋อ
เขาบอกโอเคมากเลยนะ
ไม่ได้เยอะครับประมาณ
หมด
ค่าแรงรายวันปกติ
หนึ่งถังเนี่ยกี่วันนะ กี่วันหมดหนึ่งถังน่ะ
วันเดียวหมดครับ
อ๋อ
วันละถังครับ
ก็คือพอดีเลย
ครับ
อ๋อคุณผู้ชมนะหนึ่งวันเขาก็ขายหมดหนึ่งถังพอดีนะครับผมนะครับ ราคาเหมานี่ถังเท่าไหร่ครับ
มีสามราคานะครับ
ครับ
มีหนึ่งพันห้าร้อยบาท
คือเริ่มต้นที่พันห้า
ครับ
ไปใหม่ก่อน
ถึงสองพันบาท
อืม
คืออยากได้มากกว่านั้นก็คือเพิ่มจำนวนถัง
อ๋อครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเสือไปเข้าแถวเซ็นชื่อรับเงินค่ารำก่อนนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เสือพลาดได้ไงเนี่ย
หืม อะไร
เพราะแขนฝากเงินมาให้บินน้อย ค่าขายางพารา
เหรอ อ้าวเหรอไหนอ่ะ
เขากอดแม่เขาเมื่อกี้น่ะ
อื
เขาเอาเงินมาให้แม่เขา
ม อืมไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
อืม
ไม่ทันเนาะ เล่าให้ฟังได้ไหม
แม่พีได้ช็อตเด็ดช่องเดียว
อ่ะใครเอาให้นะใครใครเอาแบงค์พันให้เมื่อกี้นะลูก
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่ะอ่ะเอาบอกลุงเสือหน่อยลุงเสือ
ลุงยังไม่รู้เลยลุงเสือยังไม่รู้เลย
ใครเอาให้หนูอ่ะลูก
หืม
เมื่อกี้น่ะได้ตังค์จากใครนะ
ใครให้มาคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
อื
อ้าว
ม
ขอบคุณพ่อก่อนขอบคุณพ่อค่ะก่อน
อืม
ที่ให้ค่าขนมหนู
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
โหอยาก อยากกินขนมที่เซเว่นจังเลยจะมีใครพาเราไปหรือเปล่าเนาะ
โอ้ลุงเสือ จะพาไปไหมเนี่ย
<laughs>
อ้อนเร็วอ้อนเร็ว อ้อนลุงเสือ
มีแต่รกมีแต่ปรี
เออหนูพาไปไม่เป็น
หนูขับไปไม่เป็น
อ๋อหนูขับรถไม่เป็น
อ๋
อ๋อหนูขับรถไม่เป็น
เออแล้วใครจะพาไปเนาะ
อไม่เป็นไร
บ้านประมาณ
ทีนี้
<laughs>
นี่
เป็นใจพองนะ อุ้ยอุ้ย
มีทางพี่พลอย
มาแล้วมาแล้วใจพอง
อืม <laughs>
ทำพี่พลอยทำพี่พลอย
เอาละบอก
แม่รำสองรอบใช่ไหมก็เป็น เป็นละแม่
หืม
เมียว เมียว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  มายังไง หิวแล้วเหรอ อ๋อหิวหิวหิวแล้วไม่ได้อยู่ไหนเนี่ยไม่มาสนใจหนูเลย ดาด้าอยู่ไหน มาดูลูกหน่อยเร็ว หิวแล้ว นะตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตนะภาพบรรยากาศ นะให้ทราบนะประ, ประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะชมคลิปอื่นๆติดตาม ชมไลฟ์สดย้อนหลังให้ด้วยนะครับสักห้านาทีต่อไลฟ์นะครับสวัสดีครับ